สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้ มา เล่นท่งไฮท่งนาคือเก่าแล้วครับอยู่หน้า บ้านพี่ลิโพครับผมอยู่หน้า พี่อุ๊ดอิดครับเหรอครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
สวัสดีครับ
ครับได้ปลาจักตัวแล้วล่ะ
หลายนะครับ
ว้า
ประมาณจักเจ็ดแปดตัวพุ่นละ
โอ้ เพิ่น
แต่ว่าเป็นปลาคอ ปลาคอได้ตัวนึง หาอยู่หากินครับมื้อนี้ มื้อนี้วันหยุดครับ
มันหยุด มันพักผ่อนนะครับเพิ่นเลยมา หว่านแหหาปลาแล้วครับ
เอาหน่อยจังเลย เฮ็ดหยังกินไรบ้ามื้อนี้ เฮ็ดเมนูหยัง
เนี่ย ยังไม่ทราบเดี๋ยวจะมี อันนี้อยู่ มีถั่ว
เมนูหยัง ย่างบ่คือสิต้ม
ครับ ได้ซื้อถั่วมากับนี่ครับยอดผักหนาม มาลวก นี่กับตำถั่วพร้อม
ตำถั่วลวกผักหนามบ่
อืม
ย่างปลาบ่
เท่านั้นตัว โอ้
ความเข้าใจ
เดี๋ยวปลาค่อใหญ่ให้ได้บ่มื้อนี่
ฮะ
เดี๋ยวปลาค่อใหญ่ให้ได้ติ
เราบ่ค่อยจะให้ได้มื้อนี้
เอ้ปลา
แต่ว่าบ่ทันได้อยู่ งานบ่
ผลงานสิปิ้งคือสิต้มนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดังไฟโอ้เต็มถุงแยงอยู่ตัวนั้น
วันนี้สองบาท
โอ้ได้หลายตัวนั้นแม่ บาดที่โต แน่นอนอีหลีครับ
สองบาทครับบ้านแหสองบาท
อืม แต่ป่าเขายังว่าเป็น
พอได้กินด้วยครับนี่
น้ำเขาว่าเป็นแต่มีป่าเลยครับแต่ว่าหลายพวกเนี้ย
กินหาคนก็เบิดได้ดิ
ได้การได้การ
เอาไอ้บ่าวมาจัดการเลย
ครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปดังไฟก่อน
ไป
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับ
นี่ปลานิ้นร่วนๆเลยก็ปลาคอ
บ้านแหสองบาทหนึ่งได้ครับนี่
อืม อ่าผลงานพีริโพครับผมเน่ <laughs> แน่นอนอีหลี
เจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกแล้ว
โดนเทียบมากครับมือนี่ในงานนี้ลี
จักลมยังหอบเพิ่นมาแล้วครับมื้อนี้
โอ้ยพอดีเห็นโพสต์ลงเฟซว่าจะเอาปลาคอใหญ่ไม่ได้เลยออกมาก็ได้ครับนี่ครับบรรยากาศเตียงหน้าคนก็เลย
<laughs> ผมก็สิถ่ายกันแล้วครับ
อืม
เอามาเฮ็ดเอา
อืม
แบตเบิดแล้วว่าคือติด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 แท้นะครับ
นี่ครับกำลัง ชิมไปอันดับแรกลวกผักกันครับ เพราะว่า ส่วนจะเป็นท่านเขากับ ผัก ครับ ยอดผักหนามงามงาม
บอกทางมานำให้
นี่เป็นยัง ทานนี่แหละ น่าลุกแล้วครับ แล้วลุกแล้ว
เว้ย
น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว
มีดมีอะไรเนี่ย
นี่มีด
มีโต้นะ
อืม
มีดบางไหม
มาเห็น เดินล่ะ
เกามีมีด บางอยู่ กินมะม่วงสุกกันนะ กวนกันนะ
ครับยอดงามงาม
ซื้อมาใส่เหรอครับ
ลาดค่าสิ
เอาร้านค้าเหรอ
อืม ตึกคือออกว่ะ
เฮ้ยมันก็ออกตัวละ
ตกดาบเทียน
เดี๋ยวมันก็ออกความฝนตกพุ่น
ถึงว่าน้ำไม่ร้อนครับผม <laughs> จุ่มลงไปบักคักหนึ่งที ได้การเลย นะครับ เขาลวกผักก่อนแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นทานลวกผักขา ถึงเล็กน้อยครับ นี้
มามามากินข้าวกินข้าว
ตำทั่วนะครับที่ ถั่วลวกผักปิ้งปลาครับ ปลานิ่น ลังคุ้มเศร้าปลาคอใหญ่อยู่
โอ้ยว่าสิโซ่เล็กว่าว่าลงทุนถึงที่ว่า เป็นขั้น
โอ้ผู้ต่ำบักควายไงครับ
นี่นะครับเด้อนี่ ได้แล้วครับตัวนึงครับ
เออโอ้ก็ไปซับซับกันโอ้ตัวใหญ่ตัวนั้น
ใหญ่อยู่เลย
โอ้
เดี๋ยวสิพากันโป้ได้ไหม
นี่ครับมีบ่าวไปเลยพร้อมครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วแล้วปั่นนี้อีกสองตัวครับ
แม่นดังไม่ที่เรียก ไม่รู้ก็ครับ สูงดีวะ
ครับตำทั่วลวกผัก ปิ้งปลามื้อนี้ นะครับมาที่นี่เขา
พี่น้องครับ <coughs> แซ่บสามารถเลย มันแซ่บเน้นบ่ายสามน่ะ ฝีมืออันไอ้บ่าวล้วนเลยนะครับนี่
ตาตาบอด
ต้องตำบักทั่ว
อืม
ต้องปิ้งปลา
เอาเร็วมากินข้าวเร็ว
อาหารหลัก หลักสิบ
ครบหาหมูเด้อ
อาหารหลักสิบ ถ้าคุณภาพนี่หลักร้อยหลักพันเนี่ย
อืม ว่าอยู่บ้านผมมีหาหมูนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า
อ่า นี่นางส้นเนี่ย
อืมสุดยอดเลยว่ะ นี่ปิ้งได้เหลืองครับเหลืองเนี่ยครับ
ยังไม่ทันหน่อย
นอนถามว่าจัน
มาเวลา
บ่บ่พอป้อนบ่
มาเร็วเร็วเร็ว
อืมเอามือ
เสียยสิโอ้แซ่บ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 
โอ้ยว่าละ มีหาคนจน จ้ะ
แซ่บครับอี
อืมเอาปรุงรสก่อน
พักน้ำมาดิเดียว
คือได้พักน้ำ เหลือตลอด บ่
ปกติห้องบ่กินนี่คืออะไรพักน้ำ
ต้องรอบอลบ่งามนะไม่ไปเฮีย
มา งอนเนาะ กินอยู่บ่
เข้าไปพวกไปเอาห้วย
กูเคย
ขายได้รถกิโลสามร้อย
กูเคยไปเอาจังหูจักหมองมันอยู่เกิดเด้อพักน้ำก็ได้เห็นว่ากันเนี่ย
พักน้ำบ่
ของเฮาเลยหลายกว่า
นี่เน่าครับว่าอืม แต่ละต้นอยู่คำเลาะ
ของเฮาเลยหลายกว่าแล้ว
เป็นบ่
งามครับ
อีหยังนี่
ไปเอาเห็นตอนเนื่องเนี่ย
นี่พ่อมันก็
เดี๋ยว วนน้องเอาวนน้อง
มันทันละออก
ถ้าวันอยู่แท่งอีกก็ไป
อืม
เดี๋ยวไม่
นอกจากคนเดียวรัดก่อนนะ
นี่แม่ให้
เขาก็เล่นกันก็
กูบ่เคยไปเจ็บนี่บ่จักหมองมันเกิดนี่เศร้าหานี่
สติมาฟังกันในอัน
มันสิจักหมองมันจ้า
สติมาฟังยัง
อยากกินน้ำนี่ว่ะ
มีน้ำบ่เนาะบาดนี้เนาะมีอยู่ดอกในอยู่ในอันนั้น
น้ำหอม
อยู่ในถัง
เดี๋ยว
ถังสีฟ้าน่ะ
กินได้กัน
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้อยู่รถมี แต่กระติกมาอย่างนั้นแหละ ขักอยู่เลย เขา บ่ายสามครับ
เดี๋ยวเขาบุ่งน้ำเหลี่ยมมึงครับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บสามารถเลย
เหลืองเลยเจ๊ พอแห้ง
เบิ่งบอกติ๊กน้ำมาให้
จักมือว่าไป
หึ
ไปนับลงจักหน่อยกับมันสาบจ้ะ
ก้างน้อย
ลุกแฮ
แห้งนะ
เนี่ยเดี๋ยว
อาจารย์มันจะได้บ่ล่ะ
ปลาขาวไหม
ปลาขาว
เออบ่ขาวน่ะ
ปลาขึ้นแจ้งบ่ สักหน่อยพุ่น
มันเหลืออยู่ใส่ฟัง
อืม
ตุยตุยนี่ล่ะเงียบสนิทล้วนล่ะ
เอาพูดจริง
ว่าทิศเบ็ดคืออยู่ว่าทิศเบ็ดป่านั่น ป่าไปนอดพุ่น
มันต้องเรียนที่เรียนหาเลยปลาขึ้นแจ้งปลาขาว
มันพอแบบมาให้
ผมไม่แหอยู่ผืนหนึ่ง นาทีอืมแม่บ้านป่ามันขึ้นไหม
อืม
เนี่ย นาทีสองเส้นหา ซื้อมาเถอะซื้อสองเส้นไว้
เอาไปใช้บาทขึ้น
งั้นก็
เริ่ม ร้านร้านเพิ่น
มันใช้รถบ่ มันเหนื่อยงามอ่ะ
นั่น ม่วง
เฮ้ยโดนมันไม่รู้บ่น่ะป้าไว้
นี่เนาะ มีบัดหลันหนู
ตัวอักดิ
อืมสาย
ไม่เห็นละ
หนูใส่อยู่
เห็นเที่ยวไก่เด้เห็น จากฟังหุ่นมาฟังผีเลยเหรอเที่ยว มันอยู่ซื้ออืม
แม่นบ่ อาณาจักรหากินของมันนี่
สองสามกิโลหมดละ
วันนั้นบ่อยู่นี่
มันอยู่ มันอยู่ซื้อเกียร์เลยเห็น ประมาณหยุดเกียร์หรือเปล่า
ถ้าเห็นตัวสูไรยิ่งเหมือน ว่าตัวเดียวกันกับตัวกูเห็น
มีหลายตัวเห็นต้นเนี่ย
น้องบอก
อืมแต่ว่าเป็นขั้วเดียว เป็นขั้วเดียวกัน เราเห็นไม่อยู่เกียร์แล้วเจาะ
แซ่บบ่น้องแซ่บบ่หืมเผาป่าเนื้อหวานๆครับ
จำของหัวนี้
อืม โอ้แซ่บคักครับผมตำทั่วกระเบิดลวกผักกระเบิด
เหียบาดเนาะบาดเย็บ
โอ้แซ่บครับครับ
ปลากระเบิด
หมูไหนไม่ไหลตะเกาน่ะ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ
อืม
ไม่หมดหมูไหนไม่ไหลก็มู
เฮ้ยนะแก้ว
มีหมกไหมหมกไม่หมกไหมหลาย
หมูไหนหมูสั้นก็มู
ครับผม
อืมนี่
แซ่บๆอีกแล้วครับ
มึงเดี๋ยวกูเลย
บ่หมูสั้นนั่น
อยู่เถียงนาพี่วุฒิอิดมือนี่
หมูเจ้าของน้อง
ครับผมแซ่บสามารถครับ
เผาปลา
ฝีมือไอ้เบาเนี่ยโอ้ครับครับครับ
อืม อืม
ข้างหุ่นสั้นกูนี่เนาะ
เออแล้วผมท่านกลัวอยู่
อืม ครับผมขอบคุณหลายครับ
ตึกแขนนะ
ติดตามคนอีสานบ่าวเมืองครับกับ
ครับผม
มื้อนี้มากินข้าวกับพี่วุฒิครับโดนๆพี่ลิโพครับ
เจอกันไหมครับคลิปหน้าครับ
แม่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไต่เขียน
เมื่อนี้
บ่ลงดอก
หน่อยยักมือน้ำอยู่เด้อ
ทั้งทั้งเผ็ดทั้งหิวทั้งแซ่บ <laughs>
<laughs> ไต่เขียนหน่อยน้ำอยู่เด้อวะ
โอเคเลยครับ
ยักมือ
มันกินลิขสิทธิ์เหรอ
นะครับ
เรียบร้อย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับผม
กินลิขสิทธิ์เหรอเจ้า